มึงจะเล่นเฟสใช่ไหม
ไม่เล่นเล่นปล่อยตด
อ๋อมึงจะเล่นลุงแก๊สเหรอทำไมอยากเล่นลุงแก๊สจ้าบอส
อยากปล่อยตด
เฮ้ย
ตก
เฮ้ยทีมเหลืองป่ะทีมเหลืองป่ะ
ผมไม่มีเหลืองอะดิ
มี
ยังไม่มีเหลืองเหรอ
เออออกเรียน
บัตรเท้าอ้อมมีเหลืองเปล่าพามีเหลือง
เออว่าบัตรเท้าเออกูลองเล่นบัตรเท้าก็ได้วัตตานี่เออแต่กู
อืม
ว่ากูต้องบ่นว่ากูอยากเป็นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมีนายมี skin นี่ยัง
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ทำไม
อ๋อ
เออเอา skin
มีตัวละครอื่นนอกจากทะเลทรายป่ะเพราะกูมีทะเลทรายเยอะอยู่
เออ skin ยีราฟดีไหมเหมือนทะเลทรายเลย
เออผมว่าดีนะ
เออ
skin ยีราฟอะ
ใส่เอ้ยแต่อันนี้กูเป็นแบบนี้นี่หว่าแป๊บนึงนะ
อยากเป็น skin ทะเลทราย
กูเป็นแบบนี้นี่หว่า
ลายตาว่ะ
ได้อยู่
อ่ะเหลือ อ๋อ skin ธรรมดา
ทัวร์บัตรฮาวแล้วกันนะ
เอาบอสเอาลุงตดเหลืองมา
มันก็ skin คลาสสิกของมันนะสดเหลือง
<laughs> ตดสีเหลือง
เหลืองอ่อยด้วย
เป็นชายที่เหลืองกันทั้งหมดเลย
เออเป็นสายเหลืองกันหมดเลย
ชายสายเหลืองบัตรเท้าสายเหลืองมิลาดสายเหลือง
เรา
เออผมจะเป็นบัตรฮาวใช่แต่
ลุงตดสาย
แต่ถ้าแน่ไปก็ระวังโดน
หน้าเลือกล็อบบี้มันชอบผู้หญิงเป็นมิลาดผมจะเป็นคนหาที่ดีเว้ยเออ
แคนเซิลนะ
อย่าลืมกดนะเว้ยอย่าลืมกด
<laughs> กูชอบกูจำกูเพิ่งตัดคลิปแบบที่แล้วแล้วแบบ <laughs> กูเห็นตัวเองลืมกดโอ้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 
ใกล้ๆ skill แกฮะเนี่ย
ไอ้นี่มันใช้ไงวะ
ใกล้ๆใกล้ๆที่กด skill แกเพื่อน
อยากใช้ระเบิดมากเลย
อ้อมใช้ให้หน่อยสิ
ใช้แล้วไม่รู้จะรอดไหม
ใช้แล้วเอ้ย
อ้าวอ๋อเรดได้ใช่ไหมโอเคกูขอโทษ กู รู้แค่นั้น
ใช่อ้อมลืมกดบ่อยมากเว้ย
แต่พอกด ulti ปุ๊บเอ้าทำไมกูไม่ปล่อยแท่นกระโดดอ่ะ
เออทำไมกูวิ่งเร็วไม่เร็วทำไมกูตาบอดสี
ทำไมกูกดไปขอครับ
อ้อมลืมหน้าที่ตัวเองเว้ย
เออเมื่อวันก่อนเราไปศูนย์แมนออฟตัดเว้ยแล้วมันมีโต๊ะเกมให้กูเล่น <laughs> เออแล้วกูเล่น
เอ๊ะ
Apex เว้ยกูโดนเขาชกจนตาย
ไม่คอมเหรอ
เออในคอมใหญ่เพราะกูควบคุม
จริงดิ
เล่นใน
ไม่เป็นกูนั่งหาแบบเดินอยู่ไหนวะเปลี่ยนปืนอยู่ไหนย่ออยู่ไหน
เดินไม่เป็นจริงๆเหรอ
มันเดินติดหินน่ะ
จบแล้วอ้อมนี่ไงเห็น
เอเปกในคอมหมอเจ๋งว่ะ
เป็น ใช่
ใช่เฮ้ยกูจะบอกว่า Apex ในคอมแม่งแบบเจ๋งมากเว้ยน่าไปเล่นในคอมมาก
กูเลยนี่แหละแต่ว่าไม่กินสเปคไงถ้ามึง
ใช่
เราจะเสีย20 บาทไปร้านเกมไปนั่งเล่น
เออ
Apex กลางคืน
อยากไปเล่น
แล้วอ้อมก็ตัดคลิปมันนะ
อะไรวะอยากไปโหลดในคอมเลยแต่ว่าคอมกูกระจอก
เล่น นี่ไงก็พวกมึงไม่ยอมเล่นเกมคอมกันไม่ยอมวันนี้กันเนี่ย
Apex เกมฟรีด้วยว่ะในคอม
เนาะเออแต่ยกเว้น
เออ
skin ไม่ฟรี
ใช่
skin ถ้า skin ฟรีเขาจะเอาเงินที่ไหน <laughs> คือกระตัว
อะไรพวก
อ๋อไอที่มันมีกุญแจนิรภัยไง
เนี่ยแหละ ถ้าไปเล่นในคอมกูไม่ทรมานโทรศัพท์กูนะ
อ๋อมีกุญแจนิรภัยเหรอ
ใช่ใช่
จริงปะ
เห็นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปกติ
เฮ้ยจริงดิ
อ๋อได้จาก
เรา เออปกติ
ก็คือต้องไปทำลาย
ใช่ต้องไปต่อยมันต้องไปต่อยมันใช่ใช่ใช่
ร้อยล่า ต่อยยังไงมันอยู่ข้างบน
พัวเจ็บคอไม่เจ็บคอ
เป็นอะไรวะเนี่ยวันนี้ ไม่มัน
เจ็บคอให้รู้ว่าเจ็บคอ
คอแห้ง
โอ้ G7 ใครอยากได้วะ
เพลงอะไร
เดี๋ยวผมลองเอาสตาร์นี่ดีกว่าผมไม่เคยลอง
มีพี20แลกกันป่ะโล
อะไรวะ P10 แลกยังไงวะแลกยังไง
พี 20 เอาทุกอย่างที่แกมีมาให้กู <laughs> เราเลย
ไม่มีศัตรูว่ะ
ก็มาเก็บไงมาเก็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แลกกับอะไรไม่รู้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคผมเห็น
มาพี20ไปเอากระสุนได้ป่ะเดี๋ยวให้สัก นิดหน่อย
อ๋อไม่ใช่นั่นเก็บสองปืนไม่เอาเอานี่
ทิ้งสล็อต ทิ้งสล็อตยังไง
ปืน
มันไม่ยอมร่วงอ่ะกำลัง
เอามีกระสุนนี้ใช่ปะ
reload มึงเปิด reload นานยัง30 30โอ้โหไม่มีอะไรดีเลยไม่มี
โอ้
ไม่ได้เล่น
คุณเอา
กุญแจ
เกมนานก็
30 30มาอย่างนั้นแหละ
เออผมอยากเปลี่ยนว่ะ
ไม่ เฮ้ยตรงนี้มีเกาะฟ้ามาไม่หยิบไม่หยิบ
ได้ฮาร์ปได้ฮาร์ป
มีกรอบวิวัฒนาการตรง
มีก่อวิวัฒนาการตรงนี้
ไม่ได้เล่นเกมนานก็เรียกแหละอย่าหวังว่ากูจะทำอะไรอย่าหวังว่ากูจะบุกนะ
สแกนม่านตา
ทุกคนนั่งซ่อนแอบอะ
สแกนสิมีอะไรดีๆไหม
ได้
กำลังสแกนพื้นที่
ไม่มีศัตรู
กูลืมเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนเน็ตก่อน
ไม่เป็นไร
เออเวลากูยังมองไม่ออกเลยว่าแบบกูควรสแกนตรงไหนอะไรเงี้ยมันไกลแล้วเราคิดว่าแถวนี้มันคงไม่มีศัตรูหรอกมั้ง
อ้าวคิดว่ากูคิดเหรอว่ากูควรสแกนยังไงกูเคยสแกนตามยาวๆ
ลาก่อน30 30
มีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ เวลาเหลือไม่มาก
เวลาเหลือไม่มากวง safe zone อยู่ใกล้ๆไม่กูไม่
รอบนี้ผมจะเล่นแบบไม่
รอ
toxic ฮะเล่นตามใจตัวเองกูจะเดินเดินไปเกมฟาร์มเก็บเวลไว้
เดินตามบอสเอ้ยอายใช้ได้อีกแล้วอ่ะ
ตามกูทำไมเล่นตามใจตัวเองไปแย่ไม่แย่เดี๋ยวค่อยมานั่งดูกัน
<laughs> เฮ้ยเสี
เฮ้ยมีเสียงตีนว่ะ
ยงตีนว่ะเสียงตีนว่ะ
กูไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น
ประทานพลังแห่งการมอง
กูอยู่
ประธานพลังแห่งการมองเห็นไหนวะ
เห็น
ไหนวะ
อ๋อเขายิงกูแต่ว่ากูไม่เห็นเขา
มีเสียงยิงแล้ว
ไหนวะเขาอยู่ไหน
เอ้ยว่าเขามาจากสะพานแน่เลยว่ะมีคนเดินด้วยมีเสียงเดินด้วย
เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนเตรียมตัวระวัง
เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
เขาอยู่ข้าง
แต่ผมจะรับแล้ว
มาแล้ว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  ลุงตดว่ะลุงตดว่ะลุงตดเหมือนกันเลย
ลงนี้หมดเลย
เออ
ปล่อยแก๊สปล่อยตดให้เขาดม
โอเค
โอ้เดือดดิ
ฉันปลิดชีวิตของศัตรู
โอ้
ฉันปลิด
แล้ว
เป็นกล่องไปแล้ว
ชีวิตของศัตรูแล้ว
ลุงนี่คือจุดจบของลุงไงล่ะ
ไม่ไงของฟ้า
เฮ้ย triple rifle มีกระสุน
แก๊สรีไวจังทำไมแก๊สรีไวจังขนาดเวลแรกนะปล่อยเล่นก็ได้อยู่ทั้งนั้นนะ
ผมตัดสินใจแล้ว
อ๋อแค่ต้องรอให้นี้ก็พอ
ว่า
ผมจะใช้
อะไร
Press Keeper ในการชนะแมตช์นี้เว้ย
อะไรคือ Peacekeeper วะ
ทำอยู่ดี
คือปืนนี่แหละปืนแดงปืนแดง
ปืนจัดการมันจัดการ ปืนแดงกูจำสับสนกันนะ
โอ้
เราเอ้ยอ้อมาเอากรอบฟ้าเอ้ยไม่ใช่กรอบฟ้ามองผิดโทษ
ได้ ได้ฮะ
โอ้แต่ตรงนี้มี Wingman ว่ะ
เจ้าวะล่ะ
กู Wingman ดีกว่า
ห้ามใจไหวเปล่าอ้าวไม่ไหวจบแล้วคุณน่ะไม่มีความเรื่องละ
เออ
ผมไปเอากระสุนก่อนก็
ต้านทานตัวเองไม่พอ
ผมจะใช้ Press Keeper ในการชนะแมตช์นี้ไว้
ไม่พอ
เออคุณแน่จริงเว้ยคุณมีความแน่วแน่ในจิตใจของคุณเจ้าวิง
ไม่
ไม่ได้ใจผมรัก
แมน
Wingman เกินไปแล้วยังไงล่ะ
คุณไม่มีความแน่วแน่มากพอหรือเปล่าที่มึงกำลังจะเสีย
ผมมีเล่น
จริง
ultimate ว่าเออมีว่ะ
กูฟาร์มเล่นเล่น
ผมจะเอาอะไรเหรอ
เล่น เล่นแบบไม่ได้ยินเสียงแล้วคุณรู้สึกแบบเล่นละ ไม่ชิน
ไอ้เหี้ยแต่มึงก็ชินมึงก็จะเป็นแบบกูอ่ะมึงก็จะแบบโอ้โดนศัตรูยิงมาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมึงไม่รู้ตัวมึงจะตายจนไม่รู้ตัว
ก็เหมือนเนี่ยเมื่อกี้เขา
การมองเห็น
เฮ้ยเจอศัตรูเจอศัตรูอยู่นู่นอยู่นู่นบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้น
ยิงมา นั่ง
บ้านไหนวะ
สแก
บ้าน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นหน่อยไม่งั้นมองไม่เห็น
สีเขียวบ้านสีเขียวลูก
อ๋อเขายิงใส่กูเขายิงใส่กูจน
บุกเลยไหมบุกเลยไหม
แต่
เขาก็แตกเขาก็แตกไอ้ขี้เขามาหลายคน
กูก็แตก
เฮียมึงเหยื่อล่อไปแล้ว
ไอ้ขี้
พวกเราก็มีหลายคนเพื่อน
มึงเหยื่อล่อไปแล้ว
ใจเย็น
ไม่โดนอะไรเลย
มี ulti ขอคว้างหน่อย เปิด ulti แล้วคว้างช้ามากเดินช้ามาก
โอ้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 
กระตุกจัด กระตุกจัดจนยิง
คุ้มกันผมหน่อย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยลูกตด
ไม่
มีแต่ลุงตดว่ะ
ด่ากูเปล่า ด่ากูบ้าหรืออะไร
ลูกตดลูกตดล็อกแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ปือขว้างไงวะอ่ะขว้าง
มิลาดล้มหนึ่งมิลาดล้มหนึ่ง
นั่นมีหลายหมดเลยเหรอจบแล้ว <laughs> กู
จบแล้วจบแล้ว
เฮีย เรียบร้อยเดี๋ยวสแกนแป๊บมันต้องมีอะไร
ค่า แต่บาดาม22
ต้องมีอะไรข้างในแน่นอนไม่มีหรอกเฮ้ยตรวจพบอ้าวศัตรูอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างผมป่ะอยู่ข้างผมป่ะ
อยู่ข้างหน้านี่ไง
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังตรงนู้น
เนี่ย อ้าวอยู่ข้างหน้าตัวเอง
ข้างหลังข้างในข้างในนั่นน่ะบังกะลอบังกะลอบังกะลอปะวะ
ไหนวะไหนวะ
เออบังกะลอยิงด้วยบังกะลอบังกะลออยู่ตรงสะพานนี่สะพานนี่
ไหนมาร์ค สะพานสะพะสะ นี่อยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้ จะรู้เหรอ
ไหนวะกาล่ากู
ผมส่งเหรียญล่อไป
กาล่า กาล่าไหนกาล่า
เปิดอันตีกาล่าแล้วผมคือนักล่าแห่งสายหมอก
เอาวิ่ง
เห็นป่ะเห็นป่ะ
กูไม่เห็นอะไรแล้ว
ฆ่าไปแล้วปะ
เออฆ่าไปแล้ว
ฆ่าไปแล้วเหรอ ไม่รู้ด้วยซ้ำตัวเองฆ่า
ฆ่าไปแล้ว
อะไรวะนี่
แล้วตอนนี้กูยังเป็นคนตาบอดอยู่ กูวิ่งเร็วมากเลยพูดปัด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 
ใช่
อะไรการล่า
นี่ไงกูเลยกล้าเนี้ยเวลาเปิดอันติกูเลย
แต่กูมองไม่เห็นของอะไรเลย
เวลาเปิดอันติกูเลยกล้าแข่งวิ่งกับออกเทนเนี่ย
เฮ้ยมีศัตรูอยู่ตรงนู้นโน่นโน่นโน่นศัตรูข้างหน้า ข้างหน้ามีข้างหน้ามีนี่มาแล้วเฟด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 โอ้โห
เดี๋ยวเปิดอันตีให้เดี๋ยวเปิดอันตีให้
มีอีกปะวะ
กูอยากใช้อันตีไม่มีอะไร
มีวะ
ไหนอะ
เฮ้ยสูดหายใจเข้าไปสิ
ตายแล้ว
ไหนวะ
ตายแล้ว
เป็ดอะ
เออตายแล้ว
ตีกู อันตีกู
แต่ตรงไหนวะ
ก็มึงบอกอยากใช้อ่ะ <laughs> กูไม่ได้ห้ามนี่เออโลแกมีกลยุทธ์อะไรในการเล่นไหมเออเราลืมตามหาห้องนิรภัยแล้วหรือเปล่าเออ
เปลี่ยนเน็ตเปลี่ยนมันยัง ก็ดูในกระเป๋าตัวเองว่ามีเปล่า
เออ ผมไม่มี
ไม่มี ไม่มีเลยเรา
งั้นก็วิ่งต่อไป
บอสเก็บให้หน่อยดีถ้ามีอ่ะ
เก็บอะไรกูจะเก็บได้ไงพูดให้กับกูเสกไอเทมได้
ทำได้เว้ยทำได้กูอยากได้วิงแมนสองกระบอกเลยอ่ะ
เฮีย
เอา
มึงไปเก็บกับบังกะลอดิ
แ
เออบังกะโลแปลวิงแมนสองกระบอก
ล้วไหนนะพีคิปเปอร์แกที่จะแกบอกว่าจะชนะรอบนี้
อ๋อแม่ทิ้งไม่ได้
เออ
ทิ้งความฝัน
นี่ผมมีวิงแมน 332ก็พอแล้วเว้ย
ทิ้งความฝันก็วิ่งได้กัน
สองกระบอกเนี่ย
ไอ้สัตว์
มันยิงแค่10 นัด
วิงแมนคู่
มันยิงช้าด้วย
วิง
ผมก็บริจาคอ่ะ
บริจาคให้กูนี่เอามาให้กูมา
เฮ้ยวันผมจะชนะด้วยวิงแมนเพียว
เอา มาลองไหม
อืม
มาลองสแกนวง
ได้
หาจุดคนเนี่ย
อ๋อข้างบนใช่ไหมโอเคโอเคโอเคได้
ใช่กูไปฆ่ากูไปให้ศัตรูฆ่าก่อน
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นสิเป็นลางไม่ดีเลยเจอศัตรูอ่ะเพิ่งรู้
ไม่เจออะไรทั้งนั้นตั้งแต่ที่ปิดเสียงไปกูไม่เจอเลยตั้งแต่ที่เลิกเรียนแล้วไม่ได้เล่นเกมนี้
อ๋อ มหาเทพมอบพลังการ
โอ้ เจอว้าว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 
วอช
โอ้
อุ้ยเสียงปืนว่ะ
ไอ้เฮียมึงอย่ามาเสียงปืนตอนนี้กูกำลังตั้งเสาสัญญาณอยู่ไม่เอากูเสียตูด
เสียตูด
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหนวะ
อยู่ทั้งข้างบนอ้อมกลัวแล้ว
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่นู่นเหรอ
เข้าวงเลยใช่ไหมเข้าวง
เข้าวงเข้า
ไม่
เลยใช่ไหม
วงเข้าวง
เข้าวงก็ได้นะแต่วงกำลังไล่ตามหลังโลอยู่อะ
ตั้งวงตั้งวง
ได้ โอเคเข้าวงกัน
กูนั่งดูโลวิ่ง
ตั้งวง
ตั้งวงกันตั้งวงกันเข้าวงกันเข้าวงกัน
ตั้งวงตั้งวง
เฮ้ยศัตรูข้างหน้าศัตรูข้างหน้านู่นนั่นน่ะ
ไหนวะ ไหน
นั่นตรงนั้นตรงนั้นเจอปะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หรือไม่ใช่ไม่รู้กูหลอน
ตรงนู้น
กูยิงไม่โดน
เฮียเกาะม่วงว่ะเกาะม่วงว่ะ
กรอบม่วงกรอบม่วงกรอบม่วง
แตกแล้วแตกแล้ว
ตัวมีคนอีกมีโซน่าอีก
มีคนมามีคนมาฆ่าเขาทิ้งเลยฆ่าเขาทิ้งเลย
เออ ได้ได้ได้
ผมขอฆ่าผมขอฆ่า
เขาจะได้ไหม
ผมอยากฆ่า
ไม่ต้องกดอันนี้นะ <laughs> จบละ ตอนหลังกูคว้างระเบิดใส่
มึง
เรื่องนี้ผมชอบจริงๆเลย
ศัตรูดีกว่า
ครับผม
อ้อมเขาหลังคว้างระเบิดใส่ศัตรูนะเราจะได้เยอะ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ตรงสะพาน
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยตรงนู้น
มา
โอ้โห
อ๋อเขาขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว
ไม่ได้เลยว่ะ
เขาอยู่หลังหินเขา
มีสองคน
เขา
อยู่
มัน
อยู่ไหนวะ
มีอยู่ใต้สะพานคนหนึ่ง
โดนกอแตกกอแตกกอแตกเขาว้าไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่
เออ
เวรวะเวรวะ
เขาว้าไปนี่เขาว้ามานี่เขาว้ามานี่เขาหลังหินเขาหลังหินกูบวกแล้วเปิดอันตีไม่ได้ปล่อย
กู
โอ้โห
แกแล้วกัน
ปล่อยตดปล่อยตด
โอ้
ปล่อยตด
ปล่อยตด ไหนวะ
ไปนู่นแล้วหลังเขาก็ กูปล่อยแกสร้างควันตัวเอง
ทำไมยิงไม่โดนเลยสักนัดวะ
หลอกตัวเอง
มันเป็นความเทพของเขาไง
โทษตัวเอง
โอเคเรียบร้อยมีใครอีกวะอุ้ยอะไรแดงตรงนั้นคิดไปเองคิดไปเอง
โอ้ เดี๋ยวกูเปิดเน็ตตัวเองแป๊บนึงนะเพื่อนมันกระตุกเกินไป
วิงแมนสองกระบอกนี่มันหอมๆจริงๆเลย
เฮียกูคำถามก็คือมึงจะฝังกระบอกทำไม
มันจะได้ reload ทันไง
เฮ้ยกู ตรงนู้นมีศัตรู
ไม่ทันใจก็ใช้อีกกระบอก
ตรงนู้นมีศัตรู นู้นมีศัตรูตรงหลังหิน
กูเพิ่งรีเน็ตเสร็จแป๊บนึงนะใจเย็น
ไหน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 หลังหินไหน
หลังหิน mark ไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็มาเราเข้าวงกันก่อนเถอะเดี๋ยวเพราะตรงนี้มันทางบีไปไงเขาต้องมาแล้วเว้ย
วงเหลือ1 นาทีครึ่งอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
กระสุนใกล้หมดแล้วต้องไปเปลี่ยนกระสุนก็ไปหยิบปืนอันนี้มาตอนนี้กูมีแต่ปืนแดงแดงนี้ได้จากนี้ของบอของแรมันเรียก
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยดี
ของแรเปล่าคนไม่ค่อยใช้นะ
อืม
ก็ดีอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเสียง
เฮ้ยเสียงปืนว่ะ
ก็เขายิงมาไม่ต้องกลัว
คนยิง เหมือนเขายิงเหยื่อล่อผมเลยอะ
ไม่เหยื่อเราก็ยังไม่หายก็ไม่โดนไม่ยิง เนี่ยก็สแกนตอนที่แบบเข้าตอนเพื่อนบอกเห็นศัตรูอะไรแบบนี้ก็ได้เขาจะได้เพื่อนจะได้เห็นศัตรูพร้อมๆกับแก
อ๋อ
ไม่ใช่จะได้ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยศัตรูอยู่ใต้สะพานแต่เพื่อนแบบอยู่ไหนอะ
อุ้ยตรงโน้นสีทองว่ะมีลูกน้อยหนาสีทอง
เหมือนกูไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เมินไม่ได้เมิน ไม่ได้เมินนะกูฟังอยู่เออศัตรูอยู่ใต้อะไรสักอย่างที่บอสพูดใช่ไหมล่ะเออไม่ได้เมินนะเห็นไหม
แหม อ้อมแหม รู้เรื่องตายเลย กูเนี่ยศัตรูอยู่ใต้อะไรสักอย่างแหม โอ้โหกูมั่นใจเลยว่าอ้อมรู้เรื่องชัดเจน100%เพิ่มความมั่นใจกูเยอะมากเลย ไปเล่นตามใจตัวเองนั่นแหละ
มันจะมีคนที่อยากจะมาชุบชีวิตเพื่อนตรงนี้เว้ย
จริงๆคนนั้นอาจจะเป็นแกก็ในอนาคตก็ได้นะเพราะกูไปคนแรกอะไรเงี้ย
ชี้
กูไปคนละทางกับ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมีคน
แก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสแกนไกลไม่ได้
มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นเห็นแล้ว
สแกนกรรมอ้อสแกนกรรม
ไหนวะ
นี่กูกำลังจะส่องไฟกูกำลังจะขว้างระเบิดใส่เขาแล้วก็เขาก็จะวิ่งเนี่ยแหละเขาก็จะมองไม่เห็น
สแกนกรรมเว้ย บัตรฮาวอ่ะบัตรฮาว
แล้วกูก็จะล้ม
มันตายแล้ว
เฮ้ยมีเสียงปืนอีก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสตายไปช่วยบอสกันไปช่วยบอสกันโลช่วยบอสกัน
บอสไหนวะ
กูเปิดแต่เขา
บอสอยู่นู่นบอสอยู่นู่นบอสอยู่นู่น
ไม่ส่งไม่เป็นอะไรเลยอะ
ทำไม
อะไรนะ
ไม่
บอสตายวะจู่ๆบอสก็ตาย
กูบอกแล้วคนคนนั้นเป็นแกก็ได้ไปชุบกูซะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วย ได้
มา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 
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฟดใกล้ตาแล้วเฟดใกล้ตา
เฟดอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนวะเปิดดิ
กูวิ่งไม่ได้
ข้างหน้ากู
วิ่งไกลๆไม่ได้วะ
โอ้ทำไมเขาไม่โดน damage อะไรเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้
โอ้
น่า
โอ้
โอ้
แล้ว
สแกนกรรมเนี่ยสแกนกรรมแล้ว
เจ็บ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 
แป๊บหนึ่งสองรุมหนึ่งเว้ยเราต้องทำได้เราต้องทำได้
เล่นไงว่า เขากลับมาที่กูเขากลับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอีกมีคนมาอีกว่ะคนมาอีกว่ะเฮ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรง
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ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 โอ๊ย
เพื่อนมันมีเรื่องอะไร
ไหนวะไหนวะไหนวะเขาอยู่ไหนวะ
มี banner แล้วขึ้นสลิงไปไฟมันผ่าไปที่
อยู่ไหนวะตายวะตายจากอะไรวะ
โดนยิงไง
แบบ
เอดิคืออะไรวะ
ก็โดน sniper ชนิดหนึ่งยิงอ่ะง่ายๆแค่นั้นแหละ
เออมันเลง
ทำไมต้องถามรู้เลยใช่ไหมรู้ว่าทำไมกูตาย คือกูคว้าง ulti อ่ะ ulti ที่แบบที่มันปล่อยแก๊สอ่ะกูนึกว่ามันจะทำ
ฮะ
damage แรงเว้ยแม่งไม่โดน damage อะไรเลย
พอเขาหนีก่อนเนาะ
ไม่เขาอยู่ในวงแล้วเขาก็ finish ใส่กูด้วยซ้ำ
อ๋อ
กูก็เลยงงว่าแบบทำไม ทำไม่ได้เรื่องแล้วมึงไม่ได้ damage อะไรเลยแล้วกูเรื่องนี่กูมีประโยชน์จริงป่ะ
เฮ้ยรู้ว่าลุงตดอ่ะเขาเป็นตัวที่ควรจะเล่นแรงๆสูงๆเลยนะเว้ย
ไม่เขาควรจะเล่นถ้ามึงเล่นเป็น